สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ อี พี ที่สองของการวาดภาพกราฟิกด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยเราวาดกระต่ายน้อยหนึ่งตัวไปแล้ว เราจะวาด นิทานนะคะที่ทุกคนก็รู้จักคือนิทานกระต่ายกับเต่านะคะ เมื่อเราได้ กระต่ายหนึ่งตัวแล้ว วันนี้เราจะมาทำฉากให้กระต่ายกันนะคะ กระต่ายก็จะอยู่ในป่าใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนก็ไปคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกจัดรูปแบบพื้นหลังนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงจุดเปลี่ยนระดับสีนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนสีให้มันเป็น ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้านะ นักเรียนก็ไปเลือกสีฟ้า แล้วก็ไล่ระดับข้างล่างเป็นสีขาวนี่ก็ไล่ดูว่า ต้องการขาวมากขาวน้อยระดับไหนนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ เราก็ทำการวาด หญ้านะคะ เนินหญ้าพุ่มหญ้าที่เป็น พุ่มกลมๆนะคะ เราก็ไปที่ หน้าแรกนะคะ แล้วก็ตรงรูปวาดไปเลือกรูปนะคะ วงรีนะคะ ก็คลิกขวาทำการล็อกโหมดการวาดภาพเพื่อเราจะได้วาด ทีเดียว แล้วรูปวงกลมมันจะ ไม่ล็อก ไม่จะขยับนะคะ อ่ะมาดูกัน พอถ้าเรียนล็อกเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นรูปนะคะ สี่เหลี่ยมเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ทำการวาด จะเอา เนี่ยจะเอา จะเอาวงแค่ไหน ก็ สามารถ วาดได้วงเล็กวงใหญ่ นักเรียนก็วาดได้เลย หรือถ้าใครจะไม่ถนัดในโหมดนี้นักเรียนก็สามารถ Copy วงกลมได้นะคะ เราจะเอา ขนาดไหนเราก็ ก๊อปได้ อันเล็กอันใหญ่ อันใหญ่อันเล็ก เราก็สามารถเลือกได้ไม่มีข้อกำหนดนะคะ ถนัด แบบไหนต้องการแบบไหนนักเรียนก็ สามารถ ไปเลือกได้เลยนะคะ จะเป็นการ Copy กด Shift กับ Control ค้างไว้แล้วก็ลากอย่างนี้ที่ครูทำก็ได้นะคะ มันทำได้หลายอย่างนะคะนักเรียน นักเรียนก็ลอง ทำดู นะคะ ก็ให้เป็นพุ่มหญ้า ทั่วนะคะ ทั้งสไลด์เลย เมื่อเมื่อเราต้องการได้นะคะ เอาแค่นี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ ทำการ คลุมวงกลมเรานะคะ แล้วก็ ไปเอาเส้นกรอบออกนะคะนักเรียน เอาออกแล้วเราก็ใส่สี พุ่มหญ้าเป็นสีเขียวนะคะ อย่าลืมจับ จัดกลุ่มให้พุ่มหญ้าของเรานะคะ แล้วก็นำไปไว้ข้างหลังกระต่ายนะคะ เราก็ได้พุ่มหญ้าหนึ่งพุ่มต่อไปเราไม่ไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ ให้เสียเวลาเราก็ทำการ ก๊อป พุ่มหญ้านี้ไปได้เลยนะคะ แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนสีของพุ่มหญ้าเอานะคะ ว่าต้องการได้สีอะไร นำพุ่มหญ้านี้ไปไว้ข้างหลังนะคะ อ่า เราจะได้พุ่มหญ้าและพุ่มหญ้ามีการไล่ระดับนะคะ ต่อมา เมื่อเรามีพุ่มหญ้าแล้วเราก็ต้องมีเนินดินเนาะ กระต่ายก็วิ่งอยู่ในป่าก็ต้องมีเนินดิน เราก็ไปที่แทรก ไปที่รูปร่างไปเลือกที่เส้นอิสระนะคะ เราก็ ทำการลากเส้นเราเลย ลากให้ครอบ ให้รอบสไลด์นะคะ เส้นอิสระก็ลากไปนะคะ ลากไปคลิกไป นะคะนักเรียน ให้รอบพื้นที่เราที่ที่เราต้องการนะคะ อ่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ทำการเปลี่ยนสีแล้วก็เอาเส้นกรอบของเนินเนินดินออกนะคะ พื้นดินเราเป็นสีอะไรดี น้ำตาลน้ำตาล อ่ะ นักเรียนชอบสีไหนก็เลือกใส่ได้เลยนะคะ นี่ครูจะใช้สีนี้ แล้วก็นำไปไว้ข้างหลังนะคะ อ่า เราก็จะเห็นภาพกระต่ายค่ะ กระต่ายชัดเจนแล้ว แต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ตรงพื้นตรงนี้มันยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ นักเรียนจะขยับ เนินดินขึ้นไปสูงก็ได้ แต่ดู มันเรียบเกินไปนะคะ ดูพื้นเนินดินตรงนี้มันเรียบมันแบบ ความเป็นเนินดินมันก็ต้องมีหยักๆเนินๆสูงๆต่ำๆใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนก็ ไปเลือกเหมือนเดิม เส้นอิสระนะคะ นักเรียนก็ วาดตรงนี้ อันนี้อยู่หลังหญ้าเอาใหม่ อันนี้ก็ดีลีทไปได้ แล้วก็เลือกใหม่ สามารถทำให้มัน เนินดินมันก็จะมีแบบขึ้นๆต่ำๆสูงๆใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เรียบเสมอ แล้วก็สามารถทำได้ ทำโค้งๆให้ ไปสุดที่เราต้องการนะคะ อ่า แล้วก็ไปเอาเส้นกรอบออก แล้วก็เราก็ใส่สีเนินดินให้เป็นสีเดียวกัน แล้วก็นำไปไว้ข้างหลัง เรียนสังเกตเห็นว่าตรงพุ่มหญ้ากับตรงนี้มันจะเป็นเนินๆใช่ไหมคะ ดูแบบ เข้ากันดีแล้วนักเรียนก็ตรงนี้เป็นสีขาวอยู่นักเรียนก็สามารถขยับ พุ่มหญ้าลงมาได้ มันจะได้มองไม่เห็นสีขาวนะคะ เอา พุ่มหญ้ามาบังสีขาวจะได้แบบ อ่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งอัน อ่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ พุ่มหญ้าของกระต่าย กับเนินดินที่เตรียมพร้อมจะวิ่งแข่งกับเต่าแล้ว ในครั้งนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ